ยี่สิบหกนางสาวสุชาดาบุญพิทักษ์หนึ่งร้อยบาทยี่สิบเจ็ดคุณกิติวัฒน์บุญพิทักษ์หนึ่งร้อยบาท ยี่สิบแปดคุณไพบูลย์ นะคุณจิราพรบุญพิทักษ์สามร้อยบาทยี่สิบเก้าคุณอมรเทพคุณบุญญาพร โสภิตวราธรสองร้อยบาทสามสิบคุณชุมพลอุดมญาติหนึ่งร้อยบาท สามสิบเอ็ดคุณประภาวันพันสวัสดิ์ห้าร้อยบาท นะไม่ประสงค์ออกนาม สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับอันนี้คือรายชื่อที่ร่วมกันบริจาคหลวงพ่อของเรานะฮะ หลวงพ่อของเราโดนห้าหมื่น
เอาบาทหลวงพ่อเทแล้วนะ
ทุกวัดนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
เทข่าวสารอยู่นี่จ้ะ
โดนทุกวัดเลยจันทบุรี
เด็ก
บริจาคโลหิตรถเคลื่อนที่นะฮะ คล้ายๆรถทัวร์ก็บอกว่าใหญ่กว่ารถทัวร์ แต่ว่าอย่างนั้นนะ รถไหนก็จะมีเสร็จนะครบทุกอย่างเตียงนอนเตียงนอน อะไรเนี่ยครบหมดนอนได้แอร์เย็นปุ๊บ
อย่างสองอย่างโอเค ใจ
ตัวมีกี่ล้อ หลายล้อนะ เกินเกินสิบล้อเขาว่าอย่างนั้นนะหลายล้อเลย เกินสิบก็แล้วกันก็ใหญ่กว่ารถทัวร์พูดง่ายๆ แต่ไม่ใช่รถตู้อย่างนั้นนะไม่ใช่รถตู้หรอกนะ เป็นรถใหญ่ใหญ่มาก นะ ช่วยกันเนาะ เออ
ชนนะชนกันนะ
อ่าแล้วแต่ใครจ่ายเท่าไหร่ก็
อ่าชนกันโอเคครับถ่ายรูปส่งอาจารย์นะ อ๋อได้ได้ได้
ส่วนที่เหลือในหลวงพ่อท่านก็ออกเองนั่นแหละ อ่ะตักบาตรเสร็จแล้วหาที่ที่ร่มกันนะ เออไหนอ่ะดูก่อน อย่าไปเหมยอยู่ร่ม
จับให้ตาจับมือตาลูก จ้าอย่าพี่
เจ๊
เดี๋ยวน้องๆมาตรงนี้นะเดี๋ยวโยมอุบาสกอุบาสิกา
มีหลายเครื่องนะเนี่ย
โบสถศีล
จ้ะ
หลายเครื่องนะเนี่ย
รักษาศีลแปดเดี๋ยวจะ
วันนี้โชว์อะไรเครื่อง
โปรยทานลูกทานนะครับ ลูกเหรียญนะไม่ใช่ โยนทานนะครับ แต่ที่เดิมนะแต่หน้าวัดแต่ตรงเนี้ย ตรงไหนอ่ะบอกตรงนี้ตรงนี้นะ อะไรเอ่ย แล้วก็ เหลืออีกหนึ่งแถวนะอีกหนึ่งแถว แถบนี้แถบนี้ก็จะล่มแป๊บหนึ่งเนาะพอพอพอพระอาทิตย์พ้นพ้นหลังคาวัดก็จะร้อนแล้ว
เด้อ เด้อ
เนี่ยเออ ญาติโยมบอกว่าไม่กลัวอยู่แล้วเตรียมเตรียมพร้อมมีเป็นผู้มีประสบการณ์นะ เนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ที่เตรียมร่มมาเสร็จนะไงบอกมันร้อนแน่เออ นะ นะอีกแป๊บหนึ่งนะญาติโยมที่ตักบาตรเสร็จแล้วก็อยู่ร่มๆนี่นะตามโคนต้นจันทร์บางคนมะขามมั่งเนี่ย โอ้ยดีแล้วกันได้รับอานิสงส์เนี่ย นะกำลังแตกพุ่มงามเลยต้นมะขามเห็นไหม สวยอย่าง นะ แล้วก็สวยตรงเนี้ย แล้วก็ญาติโยมก็ มาร่วมกัน ได้รับพลังแบบนี้ทุกปีนะเยอะทุกปีนะไม่มีปีไหนเลยที่น้อยเยอะทุกปีเลย นะเยอะมากนะครับเยอะพอดีพอดีแต่ปีนี้เยอะพอดีพอดีนะฮะ โต๊ะที่ทำเอาไว้ก็พอดีพอดีกับญาติโยมนะเก้าอี้ก็พอดีเลย นะ แต่ก็มีตรงนี้ครึ่งแถวเนาะเออตรงนี้ครึ่งแถวนะครับ
มามาลูกมาใส่ตรงนี้มา
นะก็อีกแป๊บหนึ่งเป็นการ แปดโมงสี่สิบละนะตอนนี้แปดโมงครึ่ง แต่ก็ประมาณนี้ประมาณชั่วโมง เศษๆนะครับทุกปีที่ที่ที่พระสงฆ์เดินรับบิณฑบาตนะฮะก็ประมาณชั่วโมงเศษๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะถ้าญาติโยมว่างที่ไหนก็ไปทำบุญกันนะตักบาตรเทโวโรหณะ
นี่นี่เที่ยวกับอาจารย์อ่ะ
YouTube YouTube วัดยาวล่าง วัดยาวล่าง ตักบาตรเทโว YouTube นะครับ เปิดได้เลย
แต่ก็มาร่วมกันนะฮะเรื่อยๆสำหรับ ญาติโยมที่จะร่วมกันบริจาคซื้อรถนะครับ นะซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลพระปกเกล้า นะครับและเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีคณะจังหวัดจันทบุรีนะฮะร่วมกัน
ร่มกลางสูงๆหน่อยครับร่ม อ่าถือร่มสูงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวภาพไม่สวยครับ
ซื้อรถ เคลื่อนที่ นะรถบริจาคโลหิตนะบริจาคเลือดนั่นแหละ
ใส่ก็เออไม่มีพระพุทธก็ใส่จาน
นะก็มากันเรื่อยๆนะครับก็มีคุณ วัดนะคุณวรวิมล นะและครอบครัวนะครับ แต่คุณ คนอะไร นางสาวสาธินีพ่วงทีนะครับ นะอันนี้บริจาคมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ก็คุณวรวิมลและครอบครัว นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับอันนี้รับไปเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวจะมอบให้กับคณะกรรมการ นะ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมมาตรงนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งซองนะครับ นะมาเพิ่มเติมให้เมื่อสักครู่นี้
โทษโทษครับ
นะ แล้วก็ก็คือคุณเรืองศักดิ์ รักร่วมและครอบครัว อันนี้ก็ มาบริจาคเพิ่มเติมให้อีกนะครับในการซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ แต่อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือคุณ เรืองศักดิ์รักร่วมนะและครอบครัวนะครับอันนี้บริจาคมานะฮะฝาก ซองผ้าป่าไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะได้มอบให้กับ
ครับ
ทางคณะกรรมการจะได้รวบรวมให้ครบ ตามจำนวนที่ ได้รับเรื่องมานะฮะในแต่ละวัดแต่ละวัดนะครับ มาร่วมกันนะคนละเล็กคนละน้อยแต่กองทรายนะนับด้วยทราย แต่ทรายที่เราเห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้แต่เราเห็นว่าเป็นเม็ดนิดเดียวนะฮะ ถ้าเอาหลายๆเม็ดมามารวมกันมันก็จะได้กองใหญ่เป็นพีระมิด ที่เราเห็นนะฮะ กว่าจะเป็น พีระมิดขึ้นมาได้นะก็ก็ต้องเริ่มจากทรายเม็ดแรกแต่ตามลำดับ ถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งก่อนมันก็ไม่มีสองเนาะ มันก็ไม่มีตามมา ก็ต้องนับหนึ่งสอง แล้วก็ร่วมกันนะ
หนูใส่ไปเลยนะลูกนะใส่หมดเลยใส่ทีละสองสอง
แต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ สถานะ ของแต่ละคนแต่ละท่านเพราะว่าสถานะของแต่ละคนนั้นมีสถานะความเป็นอยู่ที่ไม่เหมือนกัน เราจะไปกำหนดว่านี่เป็นของเท่านั้นเท่านี้ก็ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานะ แต่ละคน เราก็เลือกกันจะมากจะน้อย ทำแล้วก็อย่าเดือดร้อนเนาะเพราะว่าช่วงออกพรรษาแล้วก็งานบุญมันก็เยอะนะ งานบุญมันก็เยอะเราก็ พิจารณา ทำแบบสบายๆไม่ให้เดือดร้อนกับตัวเราเองนะครับ แต่ทางด้านนู้นจะร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะท่านท่านผู้ใหญ่เนาะที่พระท่านนั่ง นะให้ผ่อนตรงนั้นต้นโพนะจะร้อนไหม เพราะว่ามันร้อนเองนะแหมถ่ายถ่ายถ่ายรูปนี่ไม่ต้องเปิดแฟลชเนี่ยนะ นะตรงนั้นนะ นะหันหน้าสู่ นะนะสู้ตะวันด้วยตรงนั้นโอ้ยตานี่ตีเลยนะ นะถ้าขยับขยับหาที่ร่มๆหน่อยก็ดีมันจะสะดวกสุขภาพนะทั้งทั้งโยมทั้งพระนี่แหละ เออ นะป่วยเป็นเหมือนกัน นะจะท่านจะบอกว่าพระพระป่วยไม่เป็นเออพระป่วยไม่เป็นนะพระอาพาธอย่างเดียวไม่ป่วย
อ่าเอาใส่บาตรก่อนลูก ครับก่อน
นะแล้วก็ขยับขยับหน่อยนะฮะ
เฮ้ย
เออเออเออเอากลมๆต้นโพนั่นแหละตรงนั้นนะโอเคเลยโอเคไม่ว่า